เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถผู้ใดเนี่ย โอ้ FC ตัวจริงมากเลยจ้ะเนี่ย
สวัสดีครับ
<laughs> ไปน้ำเนี่ย
มามามาครับเชิญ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 
ไปทางไหนหมดเนี่ย
สารคาม
สารคามปะ เอ้ยก็ได้ไปสารคามแต่ว่าเบื้องการทำงานของ FC ตัวจริงนี่เขา เขาให้มาแบบรายงานเขาให้
ตอนส่งเขาแอปครับ
ส่งเขาแอป
ครับมันส่งเขาแอป
แล้วก็เขาก็กด จี พี เอส บ่
เขาก็กดกดมองไปรับของแล้วก็กดเบิ่งหมองลงของอันนี้หมองลงของไปสารคามไปหมอง สามร้อยสี่สิบเจ็ดโลเลย
จากสระบุรีเนาะ
ครับจาก
คือจากจากมองขึ้นบ่
อันนี้เขามาหัวแต่เขากดเริ่มมาเบิ่งแล้วแต่ว่านี่เขามาสระบุรีก็กดเบิ่งเริ่มจากสระบุรีขึ้นไป
ตอนนี้เขาออกจาก
แกแกงค่อยแล้ว
เพียงค่อยประมาณเที่ยงโอนบ่ายหนึ่ง
ครับบ่ายโมงบ่ายโมงจากหน่อยอันนี้ จี พี เอส มันจะบอก สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีถึงโดยประมาณนั่นบ่ล่ะ
อืม
ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาหาโมงแรกบ่ได้ได้คำ ท่านได้คำรถเฮาบ่ได้ใส่หนักหลายก็เรียนง่าย
อ่า แต่มาจากตันขึ้นว่าเนี่ย นี่ของ โอ้ว่าตัน
บ่ว่าตัน สอง สองร้อยยี่สิบก้อน สองร้อยยี่สิบก้อน
อิด
อีช่องลมบล็อกช่องลม
สองโล
ถ้าส่ง ตามกิโลประมาณเขาจะเอาสิเอากิโลว่าดิเขาบ่ได้เอาน้ำหนักว่าปานใด กิโลมันก็ประมาณ สี่ร้อยเกือบห้าร้อยโลเขาจะเอาเลยให้ราคาห้าพัน
อีกหกร้อยเมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข
นี่เดียยามคำสั่งมาถึงมาพี่จะมาให้เบิ่งเมื่อกี้ คำสั่งจะมาสิ
โอ้คำสั่งว่างานเที่ยวนี้ไปใส่
ครับ ครับครับคำสั่งที่มาสี่
ไปขึ้นของใสไปลงใส
ของใสไปลงใส
เบอร์โทรติดต่อหน้างาน
ครับเบอร์โทรติดต่อหน้างานมีให้ครบ
แล้วบัด เขาก็ส่ง จี พี เอส มาพร้อม
ครับก็ให้ จี พี เอส มาพร้อมปุ๊บเลย
เขาส่งเอิ่นยังก็เขาเอิ้น
มุดครับมุดแผนที่
ตำแหน่งตำแหน่ง
ครับตำแหน่งตำแหน่งแผนที่ที่ไปลงของลงสินค้า
ตำแหน่งที่ส่ง แม่นเลยนั่นบ่
ครับแม่นเลยแบบนี้เขาก็มีเบอร์ติดต่อพอเขาไปถึงหมุดถึงอย่างแล้วก็ติดต่อพอเขาใส่ของปุ๊บว่าโทรบอกลูกค้าว่ารถขึ้นสินค้าแล้วนะครับ จะถึงประมาณเขาก็จับ จี พี เอส เบิ่ง จี พี เอส จะบอกว่าเขาจะถึงประมาณจะโมงเขาก็บอกว่าประมาณนั่นนี่ก็จังยังสมมติเนี่ยนี่ว่าประมาณห้าโมงเย็นเขาก็บอกเขาบอกผมจะถึงประมาณห้าโมงเย็นนะครับรอรับด้วยนะครับ พระเจ้าก็ มาเลยครับเขาถามว่าลงได้คือบ่ได้ลงได้ไปลงบ่ได้ก็ยังบ่ทันไปคือนะอาจจะไปไปเศร้าคือนะมันแล้วแต่ลูกค้าว่าลูกค้าอยู่บ้านบ่พร้อมรับบ่ ว่าเพิ่นพร้อมรับไปได้ คุยราคาคุยไอ้คุยเวลาลงเวลาอย่างแล้วก็ เพิ่นอนุมัติว่าไปได้เดี๋ยวก็ แล่นเลย นี่โทรหาเพิ่นแล้ว ประมาณห้าโมงเย็นก็มาเลยครับ
ไปขึ้นตั้งตีห้าบ่มาขึ้น
บ่ครับผมผมไปออกบ้านตั้งตีสี่ตีห้าละลาแต่ว่าผมไปแล่นลาดกระบังแถวนึงเอาเด้นี่
เตี้ย
ครับนี่เป็น
บ่ได้งานแถวนึงก็ตัวนี้มันนี่
ครับได้เป็นแถวที่สองแล้ว
อื
มันเป็นแถวที่สองแล้ว นี่เนี่ยแถวที่แถวแถวที่ไปขึ้นลาดกระบังไงดิ นี่เดียขึ้นลาดกระบังนะนี่ดิ ครับนี่นี่แถวแรก
เดี๋ยวเราเบิ่งบรรยากาศการเดินทาง
ครับ
<laughs> กำลังสิขึ้นพระใหญ่นั่นแถวหมวกเหล็ก
ครับ ครับกำลังขึ้นหม้อที่ทีไอ
ทับกวาง ยังก็ได้ยินข่าวว่าจังไดก็บ่โจเพิ่นออกรถ
โอ้ยบัดจัวเพิ่นออกรถหน้าเทีเดียวสี่หาขั้นเลย
รถยังล่ะ
รถฮิโน่ไหม
ปะโท
ว่ารถขนตู้ลำโพงเนี่ย
รถหกล้อบ่
รถหกล้อใหญ่
โอ้บ่พอไปขับนำเพิ่นหรอบ่เฮา
เอามีอันคนขับรถทัวร์ออกคันหนึ่งอยู่ดิ
เจ้
คนขับรถพนักงานรถทัวร์ออกคนหนึ่ง
เจ้
ครับ บ่รู้
เขาเอาบ่รับคนบ่อายุห้าสิบขึ้นนี่รับบ่
บ่รู้นะนี่แต่ว่าอันเสียนนท์ก็ว่าอยู่
เออ
เวลามาสมัครสมัครน้ำผมมาสั่น
เออ
เวลาออกไปออกน้ำพ่อผมมาสั่น
เออ
ไปบอกพ่อใหญ่โยสั่นว่าว่าเศร้าครับมาขนของคนหยังไปโยว่าสั่นแต่ว่าย่ามาสมัครมาสมัครกับผมแต่ว่าออกก็คือบ่บอกผมแน่สินะ
โอ้ เออ
บอกพ่อใหญ่โยแต่ว่าบ่ได้บอกผมมาสั่นผมก็อยู่อยู่บอสโจก็อยู่คือบ่บอกผมแน่สินะบ่รู้เรื่อง
อืม
ที่ไปใส่มาใส่ก็ต้องบอกกันแต่ว่าหานั่นก็บ่เปียงว่าสั่นแต่ว่าบอกพ่อใหญ่โยสั่น เสียนนท์ว่านะ แต่ว่ามันออกรถมาใหม่สี่หาขั้นมันออกมาฮอดเอาฮอดกล่องแห่พวกนี้มาแห่
เจ้
ครับ ฮารุฮาลาบอกไงเลยแหละ ลือซาไปคักจนแล้ว กลัว เฉียด
ออกออกมาขนอันลำโพงเลยเหรอเจ้เตรียมงานใหม่เตรียมงานฤดูกาลหน้าบ่
วงการหมอลำ ออก แมนแมน เพราะว่ามันที่เป็นมันที่เป็นสองวงเนาะ
โอ้
สองวงนี่วงสาวน้อยลำเพื่อนโจ้เรียวงหนึ่ง
สองวงบ่ สามร้อยลำโพงโชว์นี่มันอหย่างอัน
กับวงที่ว่า
รถแห่เหรอรถแห่บ่
บอหมายถึงว่าวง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 หมอลำใหญ่นี่มันที่มีวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงสองเนี่ยไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงสองเนี่ยมันที่เป็น ไอ้ลำเพื่อนโจ้นี่นะ
เออ
ความหมายบัดนี้นี่ในเมื่อว่าในเมื่อว่าไอ้ ไอ้ มันเกี่ยวกับเรื่องรถรถเวทีมันบ่รถเครื่องเสียงอะนะความหมายรถมันบ่พอใช้เพราะว่าผมมาเปิดอีกวงหนึ่ง
อ่า
ซุ่มทีมงานเก่าก็ต้องไปน้ำวงวงใหญ่วงเก่าเด้มันบ่ล่ะ
เจ้
บัดนี้รถที่ว่าสิมาเรียนน้ำวงสองนี่มันบ่มี มาขนตู้ลำโพงขนเวทีขนหยังนี่มันบ่พอดิ เพิ่นต้องออกมาใหม่บัดที่นี่รถที่ว่าที่ว่าเตรียมงานเนี่ย มันต้องใหม่ต้องพร้อมเนี่ยบ่แม่นว่าไป รถเก่าไปจังซี่นะพอดีโอกาสเพิ่นพร้อมนะโอกาสเพิ่นพร้อมเพิ่นก็ มีเงินแน่แม่นบ่เพราะว่าเพิ่น งานหลาย
นึกนึกว่าถ้าสาวน้อยลำลำเพิ่นโชว์นี่เป็นรถแห่ไหม
บ่บ่
เล่นน้ำมันขับน้ำบาไปสั่น
บ่บ่บ่อันนี้
เป็นวงใหญ่เลย
อันนี้มันเป็นวงใหญ่นี่ล่ะแต่ว่าออกวงใหญ่มาวง ไอ้ สาวน้อยสองนี่ออกมานี่ มันต้องมีรถขนลำโพงขน ตู่มา ไม่ๆนะแต่ว่า เป็นต้องออกใหม่ๆมานำบ่แม่นว่าสิเอาแต่คันเก่าทีมงานชุดเก่ากับไปนำชุดเก่าแต่ว่าชุดใหม่มานี่ ต้องมีรถมาขนมาหยังเพิ่มนะ แต่ว่าเลี้ยง เลี้ยงกันคนขับรถอ่ะเจ้าบ้านเป็นเอาบ่นี่ มันก็จะเอาอยู่นั่นล่ะแต่ว่าที่ประท่านเขาเจ้าบ่เขาเจ้าสิมีคนไปสมัครกันละ
มีแต่คนอยากไปอยู่นำเนาะ
มีคนไปอยู่อยากไปอยู่นำ
อายุแก่เพิ่นก็บ่เอาเนาะเพิ่นเอาแต่วัยรุ่นเนาะขนของได้ใช้ได้พร้อมเนาะ
บ่บ่เด้บ่ได้เน้นหม้องนั้นดิ
เจ้
อันดับแรกคือพร้อมทำงานล่ะ
เจ้
แต่ว่าเสียนนท์ก็ว่าอยู่ แต่เมื่อนั้น ออกออกก่อนเปิดวงนี่ใครอยู่ออกช่วงนี้มันยังพอหาคนได้แต่ว่าขัดเปิดวงไปแล้วเนี่ยมันจะหาคนมาเปลี่ยนยากนะนะความหมายเพราะว่าคนใหม่มาก็ต้องมา
แม่นบ่ อืม
มามาสมัครแล้วก็มา ทดลองงานก่อนจังซี่นะเพราะว่าเพราะว่า ตัวมันจะเปิดวงเนาะเขาเจ้าก็ต้องทดลองมึงก่อน มันก็อาจจะมีงานมีหยังให้ทดลองเรียนทดลองหยังนะ
พอพ่อไปสมัครครับเราก็ไปอาศัยถ่ายคลิปนำบ่เฮา
ว้ายบ่นี่ที่เพิ่นออกนี่ก็มีส่วนอยู่ดิ
เจ้
ครับมีส่วนตรงนี้อยู่
เป็นหยัง
บอสโจห้ามถ่าย
โอ
ห้ามไลฟ์สด
้ โอ้ห้ามไลฟ์สด
อ่ามันก็เลยเป็น
อ๋อเฮาไปก็สิไล่บ่ได้ตอนนี้เนาะ
ก็เลยก็เป็นกระทบกระเทือนจิตใจกันเล็กน้อย
อืม
คือว่าน้อยอกน้อยใจล่ะที่ว่าน้อยอกน้อยใจนะ
อืม
มันก็สิมีบ้างมันก็สิมีบ้างก็คืออย่างอัน
เขาอยากมี
ที่ว่า มันมันคล้ายๆว่ามันขาดรายได้ส่วนหนึ่งเกิน
อืม
ขาดรายได้ส่วนหนึ่งพอแต่ก่อนนี่เพิ่นบ่ทันห้ามมันบ่ล่ะ
อืม
หมายถึงว่าวงวงไอ้วงใหญ่นี่ก็ไล่สดอยู่นี่ต้องให้วงใหญ่ลงก่อน
แม่นบ่
เจ้าของก็ไล่คือกันทายคือกันแต่ว่าจะเพิ่มลงตัวนั้นก็เจ้าให้มาลงหลังจากแปดเก้าโมงแล้ว
อืม
แต่ว่าช่วงแสดงยามมื้อคืนน่ะสองสามทุ่ม
ได้ได้ได้รับข้อเสนอได้ถ้าเพิ่นรับ
เออ นั่นน่ะ แต่ว่ากันว่า มันก็มีส่วนนิดหน่อยฟังฟังหางเสียงมึงนะมีส่วนนิดหน่อยอยู่ว่า อาจจะน้อยอกน้อยใจในการที่ว่าไล่สดไล่หยังให้ถ่ายคลิป ผู้ใดถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งลงได้นี่มันเป็นประโยชน์กับช่องเลยว่าต่อ
เจ้
ปัจจุบันจังหวะที่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่ หรือว่า จังหวะที่ว่าปิดวงมันบ่ บัดนี้ ผู้เพิ่นเป็นคนขับรถบัสเพิ่นเลยบ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปได้หยังนะมันได้เป็นขาดตอนนะ ขาดรายได้เนี่ยจังซี่นะความหมาย
อืม
แต่ว่าตุ้มเขาเจ้า ไปนำท้ายเรื่อยๆนี่ได้ประโยชน์เบิดเดี๋ยวนี้ ได้ประโยชน์เทพีอุ๋งอิ๋งนี่วงการเราเรียกวงการหมอลำเนาะ เดี๋ยวนี้กระแสอื้อซ่าเลย มาแรงกว่ากระแสการเมืองอีก
เจ้
กระแสการเมืองนี่คนถ่ายบ่เงินดิจิทัลดิจิทัลเพิ่นนะ
เออ
จนว่าสิล่มละลายแล้ว
อือ
จักสิได้ยามใดแต่ว่ากันไปเบิ่งเทพีอุ๋งอิ๋งเบิ่งวัดโจนะ
ม่วนกุ๊บ
มวยมันควบบ่ทันโดนสิบห้ามื้อเรียกออกอีกแล้ว
เออนั่นแหละความหวังเนาะ
เฮ้ยมีความหวังหลายกว่ารัฐบาลอีก
เออ
มีความหวังหลายกว่าดิจิทัลอีกว่านะ
เออ
เออ แต่ว่ากับแปลกอยู่ คนไทยของเฮานี่มันเป็นคน แบบ เขาเพิ่งอันนึงบ่ได้เขาก็ดีไปเพิ่งอันนึง
แม่นบ่
แม่นบ่อีเด้เพียงเขาเพิ่งรัฐบาลมันเพิ่งยากมันบ่
อ่า
คือต่อยากแต่ว่าคันไปหาเทพีองค์หญิงบัด
อ่า
ขออันนั้นขออันนี้
อ่า
ผู้ได้ก็หลายเด้
เจ้
ผู้ประสบความสำเร็จหลายเด้ ขออยากได้สอบติดก็ติดจังซี่นะ
อืมมีอยู่แม่นบ่
มีเก่ามีเก่าอยากขายที่ขายทางได้อยาก
ว่า บ่ธรรมดา
แต่ว่าผู้เขาเจ้ามาเอารางวัลไปให้เอามาไล่ไปให้อยู่บ้านก็หลายขนาดปิดวงก็ก็หลายอยู่ ผู้เขาเจ้า ผู้เขาเจ้าสำเร็จว่าเถอะ
อืม
ขอนี่ประเภทขอนี่สำเร็จไม่กว่าไปขอรัฐบาลอีก <laughs> ไปขอน้ำเทพี่อุ๋งอิ๋งน้ำบอสโจเลย
เห็นผลเลยเนาะ
เห็นผลเลยว่าเถอะ แต่ว่าข่าวไม่ล่าสุดมานี่ มันมีมันมี เอฟ ซี ไป ไปยืมเงินเพื่อนอยู่บ้าน
ยืมเงินอุ๋งอิ๋งอ่ะ
แม่นยืมเงิน
เจ้พี่
ยืมเงินน้ำเทพี่น้ำแม่หน่อยน้ำนี่ล่ะ
อืมยืมหลายบ่
อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ให้ยืม
โอ้เดี๋ยว
ความหมายมันมี เอฟ ซี มาแปลกๆก็คืออย่างผมนี่แม่นบ่คืออย่างผมนี่ที่เขาไปเนี่ยไปถ่ายรูปบ้านเพิ่นหยังเขาก็ต้องขออนุญาตเพิ่นว่าล่ะ
คนอื่นสิยากนำ แม่น
ก็กับบ่ได้ว่าก็เลยบอกเลยบอกว่า เอฟ ซี ตัวจริงนี่บ่ได้เป็นมิจฉาชีพทั้งใดดอกมีแรงรัฐได้ศรัทธาเป็น เอฟ ซี ตัวจริงศรัทธานำที่พี่หญิงนี่ล่ะก็เลยขอถ่ายรูปบ้านเขาถ่ายรูปไปลงคลิปลงหยังแน่จังซี่แต่ว่าก็ท่านได้ลงเที่ยวดอกเพราะว่า
อืม
เพราะว่า หางเที่ยเขาดึงภาพดึงหยังมาลงให้คิดบ้านเก่งมันบ่ล่ะ
อืม
แต่ว่ามันมี เอฟ ซี แล้วอึงไปอีกไปฮอดบ้านเพิ่นไปยืมเงินน้ำแม่เพิ่นน้ำพ่อเพิ่นน่ะนะความหมาย ก็เรียกว่า เอฟ ซี นี่มาแปลกๆมาแปลกๆหลายๆแบบหลายๆแนวแต่ว่าถ้าเฮาถ้าเฮารู้สึกแล้วว่า เฮาก็ บริสุทธิ์ใจเราไปที่เฮาไปบ้านเพิ่นก็ได้แต่ว่าแต่ละคนไปที่บ่มือบ่บ่คือกัน หลายๆอย่างหลายๆแนว แต่ละคนไปบ่คือกัน หลายแบบ แต่ว่า เห็นดีเจสารมยืนตั้งแต่เพิ่นนั่นลงดราม่าลงรอบก่อนเนาะที่ว่าเริ่มเราไปดึงภาพมานะ
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็ไม่เฮ็ดคลิปคือเก่า แต่ว่าเราก็ แต่ว่าเรา เราฟื้นจากวิกฤตเป็นโอกาสขึ้นมาเลย
อืม
ช่วงนั้นเราว่าสิบ่เฮ็ดเลยเป็นตะเลียดตนเรา
ผู้ผู้เห็นใจก็มีเนาะ
ครับผู้ผู้เห็นใจก็หลาย แต่ว่าเข้าใจบริบทของของแต่ละคนนะแต่ว่าผู้ไป ต่อว่าเล่านี่ก็ถือว่าใจแคบนะผมว่าผมมองว่าใจแคบ แต่ว่าขันมองที่เฮ้าเหนียวดีเจสารำเนียนเล่าเป็นผู้ขจรขจายชื่อเสียงตั้งแต่แรกๆเนาะเป็นคนไปติดตามนะแล้วก็เรื่องเล่าเรามาเผยแพร่นะ ต้องยกเครดิตให้เล่าบ่แม่นสิไปต่อว่าเล่าว่าเถอะ เพราะว่าพอเราถึงต่อว่าเที่ยเดียวจนว่าเรา ถอดใจเนาะ ว่ามองแล้ว เราจิตตกอ่ะ ขันแม่น ขันแม่น จิตว่าแข็งนี่ ถึงกับ ตัดช่องน้อยแต่พ่อตัวได้พุ่นนะขนาดนั้นดิครับ
แม่นบ่
ผมผมเบิ่งแล้วผมตัดเล็ดตนเรา แต่ว่าก็ลงคลิปไปให้กำลังใจเราอยู่มื้อนั้นเนาะ
ลงไปอยู่
ลงไปอยู่ให้กำลังใจเราอยู่
ยอดวิวกำลังขึ้นพันสองเลยล่ะคลิปนั้น
ครับนั่นล่ะให้กำลังใจ
แต่ว่าคลิปก่อนเป็นหมื่นแล้ว
ให้กำลังใจเราอยู่ดีเจสาวน้ำยืนนะแต่ว่าโอ้ย แต่ เสียฝ่ายแค่เนี่ยว่าจิลงกะนี่ยาด้านคอผิดพลาดหลายๆอย่างหลายๆแนวนี่แหละ
เอาก็ลงไปแล้วแหล้วนี่บ่บ่ค่อยลงบ่
ยานมันผิดเด้ยานมันผิดผู้นั้นยานนี้ผิดผู้นี้ย่านเขาเจ้า
อุ้ย
บ่ถือใจเขาเจ้านะ จังเป็นลงว่า ลงภาพตัดไปอย่างดีก็ว่าเช็คภาพเนี่ย
อืม เอารับโทรศัพท์ก่อน
ลูกชายตัวมาลูกชายตัวมาสวย
โอ้โทรมาเลี้ยง
ลูกชาย เสียบมอไซค์ไปสอบรอสีมันขาด
อืม
ละก็เลยว่า เห็นเป็นโลกนั้นนี่เดี๋ยวนี้ดีเจซาเริ่มเล่า มีกำลังใจขึ้นมาแล้ว
เจ้
ครับหลังจากรอบนั้นนะเล่าก็
โอ้
ให้ว่า แทบสิว่ามีน้ำตาแล้วซื้อมือนี่เรามีแต่เรายิ้มรอยหัวเราวันนี้เบิ่งน้ำคลิปเล่าน้ำเล่าเรื่อยๆอยู่ แต่เราดีใจในแย้มเรา แต่แต่เฮาบ่ค่อยมีคลิปลงกระซัง
อืมเบิ่งเบิ่งของผู้อื่น
หานักเทียหานักเทียเฮาบ่ได้หวังผลทันทีเด้ อีหลีเด้แอนมัง
แม่นบ่
ครับเฮาเฮ็ดด้วยจิตด้วยใจเด้บ่แม่นว่าเฮ็ดมื้อนี้สิอยากได้มื้อนี้ว่าบ่แม่นดิ
เจ้
ครับเฮาบ่ได้หวังผลตอบแทน คักปานนั้นเอาเถอะนะเฮาเฮ็ดด้วยใจบ่ได้ว่าหวังผลตอบแทน
ได้ก็ดีคือว่าหั่นบ่
ครับได้ก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
อ่า
ก็มีกำลังใจก็เฮ็ดห้างมือมันเฮาก็เฮ็ดมือบ่มันเฮาก็บ่เฮ็ดจังซี่นะแต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหวัง
อืม
ผลประโยชน์คักปานนั้นว่าเถอะไป
แต่ว่าติดตามตลอด
ก็นำเมืองนำเมืองตลอด
อืมนำเบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋งจากช่องอื่นเนาะ
ครับจากช่องอื่นช่องต่างๆ
คือมันช่องเฮาบ่ได้ลงเฮาก็เบิ่งช่องอื่น
ครับนำเมืองช่องอื่น
ให้กำลังใจ
แต่ว่า <coughs> เห็นเพิ่น ก็ยังก็ยังเห็นเพิ่นได้ดีเฮาดีใจนำเพิ่น
อืม
อีหลีดิ แม้นเฮาจะเป็นคนผลักดันแต่แรกเป็นช่วงแรกๆที่เฮาช่วยช่วยกันผลักดันจนว่าชื่อเสียงเพิ่นมีซุมื้อนี่ล่ะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปเรียกร้องอิหยังดอกเพราะว่าเฮาดีใจนำเพิ่นอยากให้เพิ่นมาถึงจุดนี้ล่ะ จุดที่ว่ามีชื่อเสียง ระดับประเทศระดับโลกก็สร้างตรงนั้นเฮาอยากให้เราเปลี่ยนจังซี่ล่ะแม้นเฮาบ่ได้หยังนำก็สร้างเฮาก็เฮ็ดด้วยใจเฮาก็ให้กำลังใจ ส่งกำลังใจไปซอยสู่ยามว่าเถาะเพิ่นได้ดีเฮาก็แล้วไปแต่ว่าคันเพิ่นทุกข์ยากขึ้นมาคือว่าเพิ่นนักอกนักใจขึ้นมาเฮาก็ส่งกำลังใจไปซอยเด้แอดมังมันเป็นจังซั่นนี่ดิในหัวจิตหัวใจของ เอฟ ซี นี่ผู้นำเบิ่งนำเชียร์ว่าเถาะ เจ้าได้ดีดีไปคือยังฮักคือยังฮักลูกฮักเต้านี่ล่ะ
อืม
พ่อแม่อยากให้ลูกให้เต้าได้ดีแม่นบ่ล่ะ
ครับ
บ่ได้หวังว่าลูกเต้าเสียได้มาตอบแทนอิหยังดอก ขอเพียงว่าเจ้าได้ดี เจ้าดีขึ้นที่มีเจ้าดีขึ้นพ่อแม่ก็สบายใจแล้วพ่อแม่ก็หากินได้ก็หากินไปบ่ได้ห่วงว่าลูกสาวสิมาตอบแทนหรือหรือไม่เขาบ่ได้ตอบบ่ได้สนใจตรงนั้นดอก ขอให้เพิ่นอยู่ได้ขอให้เพิ่นสบายใจแค่นั้นเฮาดีใจแล้วลูกคือกันเฮาเลี้ยงไปเนี่ยส่งมาเลี้ยงนี่บ่ได้บาทบ่ได้ว่าดอกตรงนั้น ขอให้มันเอาตัวรอดได้ ตรงนั้นเอาตัวรอดได้ไปได้หาเลี้ยงตัวเองได้ตรงนั้นพ่อแม่ มีปัญญาหากินให้เขา พ่อแม่ก็อยู่ได้ให้เขาตัวนั้น เพราะว่าเขาเป็นพ่อเป็นแม่เขาผ่านโลกมาเยอะเขาห่วงแต่ลูกที่ว่าผ่านโลกมาหน่อยละย่านไปบ่รอดย่านเอาตัวบ่รอดมันเปลี่ยนสั่น
ความรักแบบบริสุทธิ์ใจเนาะ
ครับนั่นล่ะ
ความรักบ่มีหวังผลตอบแทนนะ
ครับบ่ได้ว่าหวังสิหวังผลตอบแทนมากขนาดนั้นนะขอให้ลูกอยู่ได้ไปเป็นเอาตัวรอดได้ในในในสังคมจังซี่ เห็นเดี๋ยวนี้ผู้ใดก็ หวังแต่เงินดิจิทัลเอาไปมาสู่หวังน้ำเทพี่หญิงก็บ่ได้
<laughs>
ให้ว่าการวงเปิดนี่แห่งที่มีโอกาสไปสัมผัส ได้ไปเบิ่งไปหยังใกล้ๆแห่งดีครับเขาเจ้าว่าทาแต่มือเปิดวง
เมื่อใดล่ะเปิด <laughs> ออกพรรษาหมดแล้วเนาะ
ครับนั่นล่ะแต่ว่า แต่ว่าผู้ใดก็อยากรอดได้ให้เปิดวงเร็วๆเลยเดี๋ยวนี้
ช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อนเนาะ
ครับจงปรับปองช่วงปรับปรุงวงพระเจ้ากำลังมอบบทมอบหยังให้กันแล้วเดี๋ยวนี้
อืมซ่อม
ครับซ่อมแล้วลงซ่อมลงหยังแล้วแต่ว่าโอ้เห็นนี่ก็ดีใจ ให้ปังๆไปโดนๆโดนๆเด้อตลอดไปเด้อพี่อุ๋งอิ๋งเอ้ยท่านน้อง อยู่น้ำบอสโจบอสโจก็ ดูแลกันมา กับเทพีอุ๋งอิ๋งพอลูกคู่บุญพระเจ้าว่า เป็นคู่บุญอีหลีคือยังเทวดาส่งมาให้คือบอสโจว่าแม่นอีหลีดิ
มีเหตุปัจจัยเนาะ
ครับ
เคยสร้างมารวมกันคือว่า
ครับเพิ่นเพิ่นไปสมัครวงอื่นก็มีเหตุไปบ่ได้ไปนี่ที่ว่าไปไปสมัครกันวงกัน
อืมเขาเจ้าบ่รับ
เอียงเสียงมีหกไว้นะ
อืม
ก็วงอยู่ไกลกันบัดนี้แต่ว่าวงบอสโจมาไกลก่อนเพิ่นเลยได้มาก่อนเป็นเหตุเด้เป็นเหตุเป็นผลเด้
อืม
เพิ่นจะได้มาคู่กันว่าเถอะเพิ่นจะได้มาเป็นพ่อลูกคู่บุญจังซี่นะ
อืม
เทวดาส่งมาส่งมาให้
ปังปัง
มันแม่นอีหลีเด้ ไปที่นี่อันอีกวงหนึงอ่ะอันนี้ขอขออนุญาตเนาะเว้าอีกวงหนึงได้ ไอ้ วงเสียงมีหกบัดนี้ เสียงมีหกนกพงศกร เสียงมีหกมีหกกับนกเด้
อืม
ผู้เจ้าของวงก็ซื้อนกเด้บัดนี้นกพงศกรเด้บัดนี้ น้องอ้ายมาสมัครไก่สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่โจบ่รับเด้บัดนี้แต่ว่าน้องอ้ายนี่สกุณาพรบัดเนี่ย
อืม
สกุณาแปลว่านกอีกเด้บัดนี้
เอ่อ
สกุณาพรไปอยู่น้ำเสียงมีหกกับนก
อ่า
หัวหน้าวงนกพงศกร
อืม
มันเป็นเครื่อง เครื่องบ่ได้มาอยู่ ไอ้น้องอ้ายนี่สกุณาพรไม่ใช่ได้ก็มาอยู่น้ำบอดโจบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ได้แต่งมานี่ว่า
อืม กำกำแต่งมาแล้วกำลิขิตมาแล้ว
แม่น
พรหมลิขิตเขาเอิ้นพรหมลิขิตเนาะ
แม่นมาสมัครได้เพิ่นก็บ่เอาตรงนั้นเพราะว่าบ่ได้
ตอนนี้ก็ไปรุ่งอยู่พุ่น
ครับบ่ได้บ่ได้บุญบ่ได้เป็นทำบุญนำกันมาบ่ได้หนุนกันมาแต่ว่าพอไปวงบอดไอ้สกุณาพรนี่ น้องไอ้สกุณาพรนี่ไปอยู่นำบอดนกปั๊บนี่ อันนั้นก็วงเสียงวิหก บอดกับนกพงศกร น้องไอ้กับสกุณาพรนี่ บัดนี้มาร้องเพลงโอ้ย หน้าขี้น้อยนะใจสอบนก้อนหน้าขี้นะโอ้ยดังเปียงปัง
อืม เดี๋ยวเนี่ย
ครับสองล้านสามล้านวิวแล้วยอดครับ
ปานนั้นล่ะบ่ป้าดเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอยู่
ครับม้วนจับหูจับใจเขาเนื้อกันเดี๋ยวนี้ก็
อืม
กำลังติดกระแสติดกระแสบักคัก
อืม
เนี่ยวงวงบอลนกนี่ห้วย ขันบ่ว่าเพิ่นเกินไปนี่สิได้เฮ็ดวงสองคือยังสาวน้อยเพชรดอนแพงหมดละ <laughs>
เอาล่ะ <laughs> เดี๋ยวสิคุ้มบ่ไหว
เอาอีหลีเด้อีหลีเด้ตัวนี้
แต่ว่าได้เงินบ่ว่าแล้วเนาะไผก็ได้เนาะ
งานมันล้น
ธุรกิจแต่ธุรกิจ
งานมันล้นเด้แอดมัง
งานหลาย
งานวงบอดโจเห็นบ่ ปีนี้ถือว่าปีนี้รับเต็มแล้วนี่แต่ว่าคนยังมาจ้างอยู่ไหม
อืมก็แบ่งให้วงอื่นก็ได้ตัว
ครับนั่นแหละก็ได้กลายเป็นแบ่งให้วงอื่นวงอื่นนำ
แต่ว่า เขาเจ้าก็อยากเบิ่งเอ่ออุ๋งอิ๋งเนาะ
ครับนั่นแหละ
แต่ว่าก็เบิ่งอื่นวงอื่นถ่าไปก่อนละ
ครับวงวงอื่นหาไปก่อนถือว่ากระแสหมอลำกำลังมาแห้งแต่ว่าเบิ่งแล้วสบายอกสบายใจคักกว่าการเมืองมาสอกัน
ปีทองของหมอลำตัวนี้เนาะปีสองปีมา
ปีท่อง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 อีหลีเด้ น้องไอ้ไอ้น้องไอ้ก็กำลังเริ่มได้มาไล่แล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าของเทพีหญิงก็แม่นปิดวงก็ได้คือเอามาไล่คนก็ไปหาอยู่บ้านอยู่ซองเอาเงินไปให้เอามาไล่ไปให้ แต่ว่ามาไล่จะเปิดวงนี่ บ่แม่นสิพ่อสองล้านแล้ววะ
โธ่
<laughs> จะเปิดวงมันว่าขอสองล้านในบ่เนี่ยแต่ว่าล้านหนึงไปฮอดแล้วเด้นี่ มือเปิดวงนี่
โอ้
ผ่านแล้วเด้ล้านหนึงอ่ะ เออ อีหลีเปิดวงอ่ะปิดวงก็ได้จะว่าจะล้านสี่ล้านห้าล้านปิดวงอ่ะ
อ่าเขาเจ้าเนาะ
แต่ว่าเปิดวงนี่ขอสองล้านในบ่ที่พี่ยิงว่า
อืม
แต่ว่าถ้าในฮอดมือเปิดเด้แต่ว่า
พวงมาลัยเห็นบ่เนี่ยเฉพาะพวงมาลัยเห็นบ่
มาไล่เนี่ยล่ะเขาเจ้ามาไล่ออนไลน์เขาเจ้าออนไลน์มาโอนมาให้โอนมาไว้โอนมาไว้เนี่ยเพื่อที่จะมาไล่เปิดวงนะ
เจ้ อืมแบ่งกันมันบ่มาลัยเนี่ย
นี่ล่ะ บ่แล้ว <laughs> มาไล่ก็ให้ที่พี่หญิงผู้เดียวแล้วเนาะ
ไม่ได้ อืม แต่ว่า
บอสโจก็บ่เอาดิ
แล้วแต่มันสิแบ่งคือว่าล่ะเนาะ
ครับมันเป็นส่วนของเพิ่นตรงนั้น แต่ว่าบอสโจมาบ่เอาเงินซุมมาไล่มาหยังให้แต่พี่หญิงหมดเลย
อืม
แต่ว่าย่ามมีการมีงานมีหยังมันซอยมันก็ซอยกันคือเขา เพิ่น
อืม
เพิ่นซอยซอยทำบุญทำหยังซอยกันคือเขาไปสร้างนั่นสร้างนี่เพิ่นก็ออกซอยบอสโจคือเขา แม่หน่อยเพิ่นก็เป็นคนใจดี แต่ว่าเว้ากับประทับใจอยู่ตั้งแต่มือไปหามือนั้น แต่ว่าขนาดแม่นบ่เห็นหน้าก็ดีใจอยู่เห็นบ้านเห็นหยัง ได้พ่อแม่หน่อยก็ถือว่า บุญหลายสายยาวแล้วซ้ำนั้นแม่นบ่ได้เป็นพ่อเทพีตัวจริงก็สร้างแต่ว่าอนาคตก็ยังมีอยู่มีโอกาสอยู่ มีโอกาสจะได้ไปพบไปพ้อเอาเก่านั่นล่ะ แต่ว่าเฮ็ดงานก็ ก็ใครเนี่ยอยู่ซุมื้อนี่พอได้เรียนงานอยู่
อืม นี่ล่ะตินี่ก็ออกงานล่ะติ
ครับพ่อพ่อได้เรียนงาน
อืม เป็นน้ำมันทองคาถาของหญิงแหล้วเนาะ
ไว้มีศรัทธา
พอได้แล่นงานตลอดอยู่นี่เอา
ครับพอพอได้เรียนงานพอได้ไป
เดี๋ยวไปเรื่อยๆเฮา
หาอยากหากิน ค่ายบ้านที่ข้างเขาสองเดือนก็จ่ายไปแล้วล่ะ
โอ้ยสุดยอดเลย
<laughs> <laughs> ช่วงสงกรานต์มันบ่ค่อยมีงานเนาะมันหยุดดูเนาะ
ตอนนี้เริ่มมาบูมแล้ว
เริ่มมาบูมแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ได้ตั้งแต่ได้เสียมางานหลายเนี่ย
เริ่มมีเหลี่ยมแล้ว ปัดเถอะ
เออตั้งแต่ได้เสียมางานหลายเนี่ยไปรับบารมีมาหลายเติบเลยดิ
อืม
ขนาดปีนี้เขาอยู่สองเดือนข้างค่าห้องเขาน่ะยังได้จ่ายเขาเบิดเลยแม่
เป็นน้ำเสียเทพี่ค่ะคือเนาะ
เป็นน้ำ <laughs> เป็นน้ำเสียได้พี่นี่นี่แหละผู้ใดบ่เสียกับสร้างเด้อแต่ว่าทั้งนี้เสียเบิดอกเบิดใจเด้อ มีกำลังใจเด้
นี่ นี่เขาเอิ้นปัจจตังเนาะรู้ด้วยตนเองเนาะแนวมันนี่เนาะ
ครับแม่นแม่นโอ้ยแอดมางว่าถือรู้ด้วยตนเองสัมผัสด้วยตัวเอง
อืม อืม
แล้วก็สัมผัสที่ดีเนี่ยสัมผัสด้วยตัวเองที่ดีดิมันมี ไอ้บารมีซ่อนอยู่นั่นแหละ
อืม
ผู้ใดว่าเสียก็สร้างแต่ว่าเฮาเสียเฮาสัมผัสได้
ตอนนี้จุดวิกฤตนี่ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
อืมเสียเฉพาะ
จนจนจนว่าได้ว่าได้ว่าได้แจ้งของเราสองเดือนจนชั่วมือนี่เป็นไทยแล้ว
ย้อนเสียคักๆเนาะ
ครับแล้วก็มีเงินเก็บอีกนิดหน่อยอีก
โอ้โห
ครับฟื้นขึ้นมาเลยดิ
ข้าวเดียวเลยเนาะบ่ท่านบ่กี่เดือนเลยเนาะ
บ่บ่กี่เดือนบ่กี่เดือน
บ่ท่านพอปีเลยเห็นตอนว่างหันเห็นจะจมอ้อยๆอยู่
เนี่ย
ข้างพ่อพัน
เดี๋ยวนี้มีเงินเก็บนิดหน่อย
เอ่อ
ครับจากที่ว่าเขาบ่มีหอดค่าเช่าห้องละจนเขาไล่ออก
พลิกชีวิต
พลิกชีวิตเนี่ย
อืม
ไผบ่เสียกับสร้างมาตัว
พลิกชีวิตจากเสืออุ๋งอิง
จากเสียนี่แหละจากเขาไปบ้านเพิ่นมานี่แหละเออจากเพิ่นไปบ้านมาเนาะแต่เอามางวดแรกก็
จากเสือเทพี่อุ๋งอิง
สัปดาห์เดียวเนาะได้สองหมื่นเนาะ
โอ้
แรงงานนะ สัปดาห์เดียวคือคือหกหมื่นดิ
ธรรมดา อืมอืมอืม
บ่เป็นเจ็ดหมื่นดิเพราะว่าอาทิตย์เขาบ่ได้เรียน <laughs> เออ แต่มันก็เลยกลายเป็นเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์สี่ขึ้นมา มันเลยกลายเป็นมันเหลือเขาก็ไปตัดใส่หนีเก่าน้ำเขามันเหลือเขาตัดใส่หนีเก่าจนบ้านค่าบ้านค่าเช่าอย่างเทว่าข้างๆเขานะ เป็นไทยแล้ว ใส่หนีเขาเบิดแล้วแล้วก็ได้มีเงินเก็บไว้ เป็นทุนไปอีก จักน้อยแล้ว
ดีใจน้ำดีใจน้ำ
เริ่มเป็นบวก เริ่มจาก จากแย่ๆจากติดลบมันบ่ จนว่าขึ้นมาเป็นบวกแล้วเสมอนี่เป็นบวกแล้ว
โอ้บ่ธรรมดาตกกับอันเสียเอารับแล้วก็เดินทางต่อ
ครับ ครับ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 เอาได้สวัสดีกัน
เอา เดินทางออกนอกจังหวัดั
สวัสดีคร บ
เอ้ยทางมอเตอร์เวย์แต่เฮ็ดเป็นลาดยางคือสิแล่นดีเนาะบ่เต้นเนาะ นี่ขนาดคอนกรีตเด้อนี่
ครับ
เวลาเอาก็ไปลงโคราชพุ่นแหล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีสวีดัส นี่ เอฟ ที ตัวจริง
คร
มาแล้วคัรับ
บ